สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาสรุปลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนากันจ้า ของวันที่สองเดือนเก้าหกสี่นะคะ ก่อนเราจะไปรับชมคลิปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดจ้า การคำนวณได้จากตัวเลขเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า วันที่สองเดือนเก้าหกสี่เนาะ แอดมินได้ให้สูตรเม็ดเดียวไปนะคะ ให้เด่นหนึ่งเนาะค่ะ ให้เด่นหนึ่ง รองห้าและรองสามนะคะ ส่วนหวยเลขที่ออกนะคะเจ็ดสามสี่นะคะ และหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดสามสี่สามเข้านะคะสามเข้าที่รองนะคะ แล้วก็ตัวเจาะไม่เข้านะคะ มีแต่สามห้าห้าสามเนาะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เข้าแต่รองสามนะคะ อันนี้แอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หลุดไปจ้า ส่วนหนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งเจ็ดนะคะ มาเต็มๆนะคะ เพราะเด่นหนึ่งเนาะ เด่นหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่เจาะนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ มาเต็มๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ ใครที่ถูกรางวัลเนาะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็มีอ่ามี มีธูปนะคะ แอดมินได้จุดธูปขอพรปู่อนันตนาคราชนะคะ ไว้คลิปหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะลงสูตรเม็ดเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋า ได้นะคะ เลขที่ได้นะคะ เลขธูปนะคะหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับไปย้อนรับชมได้เช่นกันนะคะ รูปปู่นะคะ ธูปปู่ ปู่อนันต นาคราชนะคะ ปู่ให้โชคมาสองงวดแล้วนะคะ งวดหนึ่งก็ ผิดไปแต้มหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูเลขธูปได้เช่นกันนะคะ นะคะ เราตามต่อวันที่หกนะคะ เดือนเก้าหกสี่จ้า แนวทางลาวพัฒนานะคะ อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ อ๋อ แอดมินลืมบอกไปนะคะ รอบของวันที่ อ่า วันที่ วันที่อะไรเนาะ วันที่สองนะคะ มีสูตรที่หนึ่งเข้าเด่นห้าเช่นกันนะคะ ไอเด่นหนึ่งขอโทษทีค่ะเพื่อนๆจ๋า เด่นหนึ่งเนาะ นะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปสามารถย้อนหลังไปรับชมได้นะคะ ส่วนอ่า ส่วนลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ แอดมินก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่เข้านะคะ หลุดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า อ่ะเดี๋ยวเราตามต่อนะคะ เลขกำลังวันเนาะ แอดมินใช้ไอ้นี่ขีดเลยเนาะเพื่อนๆจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ตัวเลขได้จากการคำนวณสถิตินะคะ ผลรางวัลเท่านั้นจ้า ตัวเด่นเนาะ นะคะ วิ่งรูดจ้า เลขประจำวันเนาะ มีศูนย์นะคะ มีสามนะคะ มีเก้านะคะ มีหก และ เจ็ดค่ะ ส่วนตัวเด่นเนาะ เด่นสามนะคะ เด่นเจ็ดจ้า นะคะ วิ่งรูดเช่นเคยนะคะสามและเจ็ดจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะ แอดมินเจาะให้เนาะเพื่อนๆจ๋าเนาะ ดูตามเลขกำลังวันแล้วก็เลขที่แอดมินคำนวณได้เนาะ เดี๋ยวแอดมิน เจาะให้ได้นะคะ สาม หนึ่งนะคะ สาม สาม นะ สาม เจ็ดค่ะ อุ้ยข้ามสามหกค่ะเพื่อนๆจ๋าสาม หก สาม เก้า บางครั้งแอดมินอาจจะลืมบอกไปนะคะหกกับเก้าคือตัวตัวเดียวกันอ้าวแอดมินลงให้ทั้งสองตัวเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะรับไว้พิจารณานะคะหกหรือเก้าเนาะ เจ็ดหนึ่งนะคะเจ็ดหนึ่งค่ะ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ด เจ็ดนะคะ เจ็ด เก้า ส่วนตัวที่แอดมินชื่นชอบนะคะแอดมินชอบ สามเก้านะคะ สามหก สามเจ็ด นะคะ สี่หก เจ็ดโอ้เจ็ดหกค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นเป็นเลขเจ็ดแต่พูดออกมาเป็นเลขหกเพื่อนๆแอดมินบ้าบองแล้ว เจ็ดเก้านะคะเพื่อนๆค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ผลของตัวเลขนะคะได้จากการคำนวณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้จ้าแต่ที่สำคัญนะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ให้แอดมินด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ